สวัสดีครับเพื่อนๆผมมาดิตอนนี้เราอยู่ในเกม อาร์ วี กับสกัดออฟเลนนะครับ ก็ต้นเกมผมได้ทำการแบนฮายาไปนะ แต่เหมือนเพื่อนจะเล่นแต่เขาไม่ได้บอกนะครับ ว่าจะเล่น ก็เลยมีการ แซวกันเล็กน้อยครับ แต่ตอนนี้ผมโดนฟอร์เรนมาแก้นะครับไม่รู้จะเล่นได้หรือเปล่านะ แล้วก็ผมได้แบนฮายาเตะเป็นตัวที่ carry เราอยากจะเล่นนะครับ ก็ถ้าผมพลาดก็น่าจะโดนซ้ำอยู่นะ ก็ไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอ้โหแต่ทุกคนมีเม็ดกันหมดเลย มีผมมีแต่โล่ ก็ต้นเกมผมจะอัพสองก่อนนะครับ แต่ว่าเจอกับฟอร์เรนนะครับ แต่ฟอร์เรนเป็นป่านะ เหมือนจะมาช่วยยีน่าหรือเปล่านะครับเพราะตัวผมได้เปรียบนะครับ ค่อนข้างได้เปรียบอยู่ประมาณนึงนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ปล่อยเขาตีไปนะครับ ตอดได้ตอดแล้วก็มาเคลียร์ creep นะครับ หาเวลนะครับ จะได้เวลสี่นะครับ คิดอยู่ว่าจะไปดักนะครับ โอ้แต่คิดไปคิดมาแล้วอยากได้ปูอะโอเคได้นะครับผม เอ้ยโหเชิงหนา เขาเลยออกเลยนะครับ แต่เราเป็นสกัดนะครับ เลือดโคตรเยอะ เมื่อกี้ทำอะไรฮะ เมื่อกี้ เอ้ย มีกลับมาหาด้วย ตัวนี้มันเอาเรื่อง เมื่อกี้นายรูปคมเราเหรอได้เวลาแล้วนะครับ ตอนนี้มังกรใกล้เกิดนะครับ ผมว่าผมอยากไปโซนมังกรนะครับ ไม่รู้เพื่อนจะเอาอะไรเออแต่เพื่อนเราเอา dark นะครับ ก็อีกฝั่งเอามังกรไปก็แลกกันแล้วกัน ผมคิดอยู่นะว่าจะไป gank เลยไหม แต่เหมือนป่าเราน่าจะคาเบตเขาหรือเปล่า ไม่นะครับ โอเคตอนนี้ผมก็ไปเลยแล้วกัน เขาน่าจะเห็นหมดแล้วแหละ เหลือแค่ว่าเราปิดทันนะเปล่า สโลไปได้หนึ่งทีนะครับ โอเค ผมอยู่ ก็ตอนนี้ผมก็จะกลับแล้วนะครับ แต่ว่าจะเคลียร์นี้ให้เพื่อนนะครับ จะได้มีเปิดแมปนะ ไปละ เฮ้ย โอ้โห รีบไปหน่อย ตัวนี้มันลำนะครับ เอ้ย นิดนึง โอ้โห ห่างอีกแค่เอื้อมมือ โอ้ แต่มันคือแสนไกล มานี่ มานี่ โอ้โห ตามไม่ทันนะครับ โบเร็วไปนิดนึง ก็ผมกะจะรีบเคลียร์เลนเลยนะ เพราะผมเล่น offlane ชอบติด gank เลนอื่น เอ้ยแล้วป่าเราออกได้ไหมนะ ออกมาเพื่อน ต้องถอยแล้ว ฟอร์เรนมาปิดนะครับตอนนี้ แต่เหมือนเขาจะหายนะครับ งั้นเราก็ห้าวเลยแล้วกันแบบตัวเราค่อนข้างสู้ได้เปรียบนะครับ แต่เขาเคลียร์เลนไวกว่าเอ้ยมึงได้เปรียบจริงป่าวะเนี่ย อยากแรง ตัวผมมัน สู้ได้ ดีกว่ามั้งเพราะว่ามันอึดนะครับอ้าวมันตีแล้วเหรอเราอะได้ยินเสียงนะ นี้ผมก็สบายแล้วว่าเขาจะลำได้ไม่ต่อเนื่องนะครับ เน็ต ping เตอร์บอกเน็ต ping นะครับ ก็ตอนนี้ผมก็จะรอเคลียร์เลนแล้วฟอร์เรนเรา ulti ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็กล้าเพียวซ่าได้ เขาจะลำได้ไม่ต่อเนื่องนะครับ โอ้ชักไม่ค่อยดีแล้ววะ แต่เคลียร์นี้เองแล้วกัน ผมก็ต้องกลับไปละ ป้อมได้ เฮ้ยอย่างนี้กันได้หมดเลยนะเนี่ย โอเค ถือว่าคุ้มนะครับ กันบนได้แถมได้กลางอีกคุ้มจัด สลับเลยก็ได้นะอย่างเงี้ย เพราะว่าบนแตกไปแล้วนะครับ อุ้ย แล้วเพื่อนมาอย่างนี้เลยเหรอ ผมมาปิดหลังนะครับจากที่แล้วทำกลางไว้เมื่อกี้นะครับ โอ้แต่ว่าเหมือนจะ ได้นะครับฝั่งเราโคตรคุ้ม ตอนนี้ผมจะไปตัดเวฟหลังนะครับไม่รู้ทันป่ะ โอเคทันอยู่นะครับ ก็สบายนะครับเดี๋ยวให้อาทิตย์มาช่วยกันกลางก็น่าจะไหวแล้ว <coughs> ไม่ค่อยอยากเล่นกับฟอร์เรนเลยตอนนี้ โอ้โห เอ้ยโอ้ยโอ้โหเกือบรอดเสียดาย แต่ฝั่งเราได้นะครับฝั่งเราปิดได้นะครับ ulti แล้วเหรอจ๊ะ flicker แล้วเหรอ อุ้ยโอ้โหแล้วผมโคตร toxic เลยอะ ผมกะจะกด heal แล้วครับกด recovery แต่ผมไปกด warp ว่ะ แต่ต้องช่วยเพื่อนหน่อยละโจ๊กแปะแล้ว ulti แล้วนะครับ flicker แล้ว อุ้ย งั้นสบายครับตอนนี้ โอเคมีคนคิดเหมือนผมเลย เทลคิดเหมือนผมนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเปิดให้เลยตอนนี้ แล้วเพื่อนไม่มาตีละเพื่อนเพื่อนจิ้มมาไม่ใช่เหรอโอ้ตอนนี้เหมือนจะ เมดเราโดนนะครับ ใส่ผมได้เคลียร์กลางแทนแล้ววะ อุ้ยจ้าเอตัวเองโอ้โห บัตรเราชาร์จหมดพอดีครับ อุ้ย โอ้โหแล้วผมยืนไงอะ ได้อันเนี้ย สวยไม่สวยแล้ว ไม่ค่อยอยากเล่นกับมันเท่าไหร่นะครับสุดเกิน โอ้โหสวยจัด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อ่าผมให้แลนไปกันเลยแล้วผมไปเอาบาแลกดีกว่าวะ ไงเขาต้อง warp นะครับตอนนี้
ถูกส่งออกไปแล้ว
ผมว่าผมเลือดเหลือพอนะครับที่จะยืนได้ถ้าโดนยีหน้าสักหน่อย ให้ลิกเตอร์ตีล่างไปส่วนผมตีกลางเอง ไม่น่าทันว่ะ ไปละไป ป่าแล้วเปิด dark แล้วนะครับ สวยอยู่นะครับอย่างนี้ ก็ตอนนี้ผมจะขึ้นเป็น เอ่อล็อกชิลแล้วเพราะว่าจะได้อึดขึ้นนะ ขาดอีกนิดหน่อย โอ้แล้วเพื่อนรีบปล่อยไว้ไปไหนวะนะ เรนนี้เราเคลียร์ก็ได้นะเพื่อนเราอยู่ตรงนี้ผมจะหาเล่นนะถ้าเล่นได้ ไปครับน้องอลิส <laughs> อำเล่นนะครับตอนนี้ ผมว่าเล่นบนได้นะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เพราะว่าอีกฝั่งมันมารวมเล่นล่างกันหมดมาเคลียร์มังกรนะครับเฮ้ย อะไรแป๊บๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่ทันว่ะ เฮ้ย โอ้โหกลายเป็นเสียเลยอย่างงี้ พอเลนมาปิดนะครับผมก็หักซ้ายเลยอย่างนี้ โอเคมาอยู่นี่เหรอจ๊ะ สวยจัดตอนนี้ผมก็จะเอาบ้านนะครับเพื่อเราทำเวฟมาพอดีเนาะ มีล็อกคิวอย่างนี้สบาย สวยดิเอ้ย อาเชยเฮ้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 ยช่วยได้แค่นี้โอ้โหไม่ทันว่ะ พอก่อนพอก่อน พอก่อนไม่น่าเล่นแล้ว กูไม่น่าตามเลยกูไม่น่าตามเลย <laughs> ไปสุดเกินนะครับทีม ลิกเตอร์เราเคลียร์เลนอยู่นะครับ เล่นดีจัด เฮ้ย แอทิดมันมี damage เหรอวะเซตนี้แต่มันฆ่าไปหกตัวเลยนะเนี่ย เพิ่งเคยเจอนะครับสายตีโคตรไว ปิดไม่ลงแน่นอนนะครับตอนนี้ ไม่น่าปิดลงผมไม่มีตัดเลือดด้วย เฮ้ยทำไมแอทิดมันแรงจังวะ เออมันแรงอย่างนั้นเลยเหรอวะ โอ้โห ผมเห็นของฟอร์เรนมัน เกาะโคตรเยอะเลยแต่อาทิตย์ไม่ได้ออกเจาะเกาะเลยนะครับ มันแรงที่อะไรเอ่ย หรือว่าเป็นที่ไอ้ธนูตีไวครับ แต่จริงผมว่ารอเอา dark ก็ได้นะ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
ห้าวีเกิดแล้วอะเอ้า โอ้ย dark ไหม dark ไหม dark ไหม
รวมตัว ช่วยด้วยระวัง Dark Slayer ให้ที
เอา dark ไหมเอา dark ไหมเพื่อน น่าจะได้อยู่แหละ
ฝากดูแลป้อมด้วย
เอา ปล่อยตรงนี้อีกแล้ว
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เอา เอา โอ้โห เรียบร้อย เนียนก่อนแล้วกัน ผมว่าอาทิตย์อาจจะโดนปิดนะเนี่ย
รวมตัว
ผมว่าผมยืนไม่ไหวถ้าผมเข้าไป ลิกเปิดไวไปนิดนึง เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห มันแข็งหลบอย่างนั้นเลยเหรอวะ เฮ้ย โอ้โห สวย แต่ผมไม่กล้าเข้าอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว กูทำเส้นเขาขาดอีก <laughs> รั่วเลยอย่างงี้ ไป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 ไม่ค่อยน่าเข้าแล้ว แยกย้ายแยกย้าย ไม่รู้จะทำอะไรแล้วหาทางก่อนนะครับ แอดทิดออกแบบไม่มีเจาะเกาะเลยแต่มี damage ว่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่เคยเจอนะครับเซตนี้ สงสัยใช้ passive แบบของธนูป่านะครับ แบบคล้ายๆพวก ทารอนอะไรอย่างงี้เน้นตีไวหรือเปล่า เฮ้ยเรามันเอา object ไวอย่างนั้นเลยเหรอวะ สุดไปเปล่า แล้วตอนนี้ผมก็จะหาเล่นนะครับ ใช่ตัวเอง อ้าวมีสโลด้วยเอ้ยวาเลเนียนเลย อยู่ตัวเดียวอย่างนี้ยังไงเนี่ยลำปฏิหารป่ะน้อง ว่าไงเอ่ย ลุมขนาดนี้ต้องลงแล้วแหละ <laughs> วาเลนก็แบบเยสเป็ด เฮ้ย สวยแล้วใครเขาเข้าไปขนาดนั้นวะน่ะโหดเกิน สุดตึง เฮ้ยเฮ้ยเราจบเลย <laughs> ตึงจังอาจารย์ สุดไปเปล่า ก็จบไปแล้วกับสกัดออฟเลนนะครับ แบกได้เฉย หรือเราแบกหรือเขาเล่นดีวะ ก็ จบไปแล้วนะครับ กับการที่เราไปแบนตัวที่เขาจะเล่นนะครับ
พยายามเหยียบย่ำความจริง
แต่เราทำได้ดีอยู่มั้ง